นี่ก็เป็นเนื้อที่แปลก อีกองค์หนึ่งนะครับครูบาอาจารย์แต่ ตา หน้าตาหลวงพ่อดูแบบเห็นลำไรลำไรนะครับครูบาอาจารย์แต่คาบไข่นี่ค่อนข้างออกจะ หนานะครับเป็นพระที่ คาบไข่ค่อนข้างออกจะหนานะครับ ก็เป็นสภาพอย่างนี้นะครับครูบาอาจารย์ อย่างที่เห็นนี่แหละให้ได้ศึกษากัน จากศูนย์พระ ARL ก็ดูอะไรแบบ แปลกๆดูบ้างนะครับครูบาอาจารย์ก้อนเนื้อก็เป็นอย่างเงี้ย ครับให้ท่านได้ศึกษาให้ท่านได้ดูกัน ว่าพิมพ์ไหนอะไรยังไงก็แล้วแต่นะครับเพราะว่าพิมพ์บางทีก็มีรัศมีซ้าย กับขวาไม่เท่ากันบางท่านก็เอามาแบ่งแยกไว้ก็ไม่เป็นไร ครับ แต่บางองค์ก็อย่างที่ว่าอย่างองค์นี้รัศมีทางด้านฝั่งขวานะครับจะชัด แต่มีน้อยนะครับพิมพ์นี้ผมก็ไม่ค่อยเห็นนะครับ ก็เป็นพิมพ์ที่แบบแปลกไปอย่างหนึ่งปกติทางด้านซ้ายขององค์พระจะมีลักษณะ รัศมีชัดแต่องค์นี้ออกจะมาในทางขวานะครับ ก็เลยทำให้พระองค์นี้แตกต่างจาก พระองค์อื่นๆและพิมพ์อื่นๆในพิมพ์ ประภามณฑลข้างรัศมีนะครับ แต่รัศมีอีกแบบอื่นๆก็มีนะครับครูบาอาจารย์ครับ แต่ผมก็คิดว่าจะถ่ายทำในทีหลังแต่ไม่ใช่เป็น รัศมีแบบนี้ แต่เป็นแบบรัศมีแบบเส้นออกจะชัดเจน แล้วก็มีน้อย มีแค่สามหรือห้าอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบทำให้เราแบบเห็นว่าหลวงปู่ศุขเนี่ย เป็นพระยอดนิยมและสร้างแบบ หลากหลายพิมพ์นะครับในยุคนู้นนะครับโดยเฉพาะเหรียญนะครับ ก็ถ่ายทอดถ่ายทำให้ได้ดูให้ได้ศึกษากันว่าท่านรักแบบไหนชอบแบบไหน ก็จะได้ดูกันนะครับ ได้ดูจากศูนย์พระ ARL ของผมเนี่ย ครับ ก็จะได้มีความรู้นะครับความเข้าใจในเรื่องพระ มากขึ้นนะครับแต่ ด้านเกศด้านอะไรก็เป็นลักษณะอย่างนี้ครับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ครับ หน้าตาหลวงพ่อก็เห็นแค่ลำไรลำไรเท่านั้นเอง และเรื่องเกศก็เป็นเรียวยาวขึ้นไปไม่ได้เป็นป่องๆเหมือนกับ เหรียญอื่นๆนะครับเหรียญนี้แตกต่างกันอยู่ ค่อนข้างออกจะมากนะครับ ก็คงจะเป็นเพราะพิมพ์นะครับผมว่า และคาบไขอะไรต่างๆก็เกิดจากการที่แบบใช้มามาก แล้วก็ มีการแบบเก็บไว้นานมากอะไรอย่างนี้ ก็เลยทำให้พระเหมือนกับผิวจะเคยเปิดและก็เคยปิดมาอะไรเนี่ย ก็สลับกันอะไรครับเนี่ย หลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ ให้ท่านได้ศึกษากันนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วย ผมจะได้มีแรงใจ นะครับ ถ่ายทำให้ท่านดู ได้เยอะๆนะครับ จะได้มีพระไว้ศึกษานะครับ เจอพระแท้พระอะไรมาก็จะรู้สึกได้เองจากใจนะครับ รู้แบบดูเยอะๆนี่จะรู้ขึ้นจากใจไม่ใช่รู้ขึ้นจากความจำนะครับครูอาจารย์ ก็ขอให้ลองศึกษาอย่างที่ผมมีประสบการณ์มานะครับแต่ผม มีมาจากประสบการณ์จริงนะครับ ที่แบบอยู่ในวงการพระ ที่ได้พระเหล่านี้มาก็คิดดูก็แล้วกันว่า จะใช้ประสบการณ์หรือว่าชีวิตอยู่ในท้องถนนนะครับ ส่วนห้างเราก็มีบ้างแต่ว่า อยู่ไม่ค่อยจะได้นานนะครับเพราะว่าเราชอบที่จะไปในที่ต่างๆนะครับ ก็มีบ้างนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเอง ครับเปิดไว้บ้างปีสองปีก็จะย้ายไปเรื่อยๆเพราะค่าที่ค่อนข้างออกจะแพง ครับ ก็เลยไม่มีโอกาสที่จะอยู่ในศูนย์พระใหญ่ๆ ก็เลยอยู่แต่ศูนย์พระเล็กๆที่เปิดใหม่ ที่เขากำลัง แบบ เปิดราคาค่าเช่าที่ค่อนข้างถูกเท่านั้นนะครับ นี่ก็คือชีวิตจริงของศูนย์พระ ARL ของเซียนข้างถนนครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ